สวัสดีจ้าเพื่อนๆมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับช่องคนไทยสไปอิตาลีวันนี้จะพามาทำครีมลดถุงใต้ตานะคะใครที่มีถุงใต้ตาบวมใต้ตาขอบใต้ตาดำขอบใต้ตาคล้ำหรือรอยตีนกานะคะวันนี้จะพามาทำครีมสูตรนี้นะคะโอเคค่ะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะโอเคค่ะเรามาดูวิธีทำและส่วนผสมกันเลยนะคะว่ามีอะไรกันบ้างนะคะทุกคนส่วนผสมของเราตัวแรกเราจะใช้เจลวัสลีนนะคะในส่วนของเจลวัสลีนเขาจะช่วยกักเก็บความชุ่มชื้นได้เป็นอย่างดีเลยนะคะช่วยลดเลือนริ้วรอยช่วยลดฝ้าลดกระได้เป็นอย่างดีเลยนะคะเราจะใช้เจลวัสลีนอยู่ที่1ช้อนชานะคะใครจะทำเยอะก็สามารถเพิ่มลดอัตราส่วนได้ตามต้องการเลยนะคะ นี่เลยนะคะคือน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะคะในส่วนของน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นเขาจะช่วยลดเลือนริ้วรอยได้เป็นอย่างดีเลยนะคะช่วยกระชับรูขุมขนช่วยให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสช่วยลดฝ้าลดกระได้เป็นอย่างดีเลยนะคะเราจะใช้น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นอยู่ที่ 1-2 ช้อนชานะคะเพื่อที่จะมาละลายเจลวัสลีนนะคะ มาผสม2ตัวนี้ให้เขาเข้ากันก่อนนะคะก่อนที่เราจะผสมตัวอื่นลงไปนะคะไม่ฉะนั้นเขาจะผสมเข้ากันยากนะคะ เราต้องตีให้เจลวัสลีนเขาละลายเป็นเนื้อครีมก่อนนะคะ ให้เราตีเขาละลายแบบนี้เลยนะคะหลังจากนั้นเราจะใส่เจลว่านหางจระเข้นะคะในส่วนของเจลว่านหางจระเข้ก็จะช่วยให้ผิวของเราชุ่มชื้นช่วยให้ผิวของเรากระจ่างใสช่วยลดเลือนริ้วรอยได้เป็นอย่างดีเลยนะคะช่วยลดฝ้าลดกระนะคะเราจะใช้เจลว่านหางจระเข้อยู่ที่ 1-2 ช้อนชานะคะ มาคนส่วนผสมให้เข้ากันเลยนะคะ ครีมสูตรนี้สามารถเก็บได้ 1-2 อาทิตย์เลยนะคะทุกคน เก็บเข้าตู้เย็นเลยนะคะ ทำออกมาแล้วเนื้อครีมเขาจะเนียนสวยแบบนี้เลยนะคะทุกคนนี่เลยนะคะ นี่เลยนะคะใครจะทาเฉพาะ เดี๋ยวนะคะให้เราถ้าเราทาตรงถุงใต้ตาให้เรามา ใช้นิ้วกลาง2นิ้วแบบนี้ให้เขาถูกันแบบนี้ให้เขาเกิดความร้อนนะคะ หลังจากนั้นให้เรามาทาแบบนี้นะคะถุงใต้ตานะคะ ตรงนี้คือทาถุงใต้ตาแล้วก็มารอยตีนกาตรงนี้นะคะทุกคน นี่เลยนะคะทามารอยตีนกาตรงนี้นะคะ หรือว่าใครจะทาเป็น day cream night cream ก็ได้เลยนะคะ ครีมตัวนี้นะคะ หรือใครจะพอกนะคะ ให้พอกแบบ หนาๆแบบนี้เลยนะคะ ให้พอกหนาๆแบบนี้ ทิ้งไว้ 20-30 นาทีได้เลยนะคะ ครีมสูตรนี้สามารถใช้ได้สารพัดประโยชน์เลยนะคะ ไม่ว่าจะทำเป็น day cream night cream หรือลดถุงใต้ตา ลดริ้วรอยต่างๆ หรือจะพอกหรือจะทาทำได้สารพัดประโยชน์เลยนะคะ ครีมตัวนี้นะคะ อย่าลืมนะคะให้เก็บเข้าตู้เย็นนะคะได้ 1-2 อาทิตย์เลยนะคะ ครีมสูตรนี้ให้เก็บใส่กระปุกปิดฝาให้สนิทนะคะ อย่างที่บอกนะคะจะทาเฉพาะถุงใต้ตา หรือจะทาทั่วหน้าเป็น day cream night cream หรือจะพอกหรือจะมาร์กทำได้ทุกอย่างเลยนะคะ สูตรนี้นะคะโอเคนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามนะคะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ ยังไงก็ให้ไปทดลองทำใช้ดูนะคะ ใครอยากมีผิวที่สวยที่ใสห่างไกลริ้วรอยนะคะโอเคค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ มีครีมสูตรดีสูตรเด็ดก็จะมาแชร์ให้ดูอีกนะคะ